จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การดำเนินการของนายกิติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม ได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ มาตรการด้านการป้องกันยาเสพติด โครงการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ โดยนายอนุพงษ์คำภูแก้ว ปลัดจังหวัดมหาสารคาม ได้ประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายกรมการปกครอง ในประเด็น อำเภอมั่นคง สีขาว ปลอดยาเสพติด ให้แต่ละอำเภอได้รับทราบ เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่ เช่น สถานบริการ ร้านคาราโอเกะ ร้านอาหาร ร้านเกม อินเทอร์เน็ต หอพัก และพื้นที่สาธารณะที่เป็นแหล่งมั่วสุมอย่างต่อเนื่อง โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบ โดยมีหมู่บ้านกองทุนแม่จำนวน สามร้อยห้าสิบสอง หมู่บ้าน มีจำนวนเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน สิบห้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก บาท การขับเคลื่อนหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบสาม หมู่บ้าน โดยมีสมาชิกกองทุนจำนวน ห้าร้อยยี่สิบ คน ห้าร้อยสิบ ครัวเรือนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบหก และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต หนึ่ง สอง และ สาม ได้ดำเนินการด้านการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา จนได้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส และรางวัลเกียรติบัตร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินและระดับทอง ระดับเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รางวัล การดำเนินงานด้านการป้องกันในสถานประกอบการ สำนักงานแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดทำโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติด การให้ความรู้ ปรึกษา แนะนำ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างต่ำกว่า สิบ คนผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด แห่ง สี่ร้อยสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยจุดแปดห้า และ ห้าสิบเก้าจุดห้าสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินโครงการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการ จนกระทั่งผ่านเกณฑ์มยส รณรงค์ประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการมาตรฐาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการจำนวน เจ็ดสิบห้า แห่ง และดำเนินกิจกรรมโรงงานสีขาว ตรวจประเมินการดำเนินงานโครงการโรงงานสีขาวจำนวน ยี่สิบ แห่ง โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดนโยบายการดำเนินงานในระดับจังหวัด อำเภอ ชุมชน มีคณะกรรมการจากทุกภาคส่วน เพื่อบูรณาการการดำเนินงาน และขับเคลื่อนผ่านกลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด อำเภอ และตำบล โดยมีการลงนามความร่วมมือระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดกับหน่วยงานราชการเอกชน และตัวแทนฝ่ายประชาชน จำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง และระหว่างอำเภอทุกอำเภอ จังหวัดมหาสารคาม จัดการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ในระดับจังหวัดทุกปี เพื่อคัดเลือกตัวแทนเข้าร่วมการประกวดในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยผ่านเป็นตัวแทนระดับภาคที่เข้าร่วมการประกวดระดับประเทศ ได้รับรางวัลอันดับที่ หก ในระดับประเทศจำนวน สองคน การประกวดการดำเนินงานในชมรมในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมพูลแมนราชาออคิดขอนแก่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดมหาสารคาม มีชมรมเข้าประกวด สิบสี่ ชมรม และรับรางวัลดีเด่น สี่ ชมรม ได้แก่ หนึ่ง ชมรม To be Number One จังหวัดมหาสารคาม สอง ชมรม To be Number One เรือนจำจังหวัดมหาสารคาม สาม ชมรม To be Number One อำเภอเมืองมหาสารคาม สี่ ชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม กิจกรรม To be Number One Dance Society จังหวัดมหาสารคาม ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันและมีทีมที่ได้รับรางวัลคือ ทีม Fabulous Crew ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในรุ่น Teen Age สิบห้าถึงยี่สิบสอง ปี ในระดับประเทศ รับพระราชทานรางวัลจากองค์ประธานโครงการ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ได้บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองทหารและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ระดมกวาดล้าง และจับกุมผู้กระทำความผิดคดียาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ผลการจับกุมคดีที่น่าสนใจ เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ร่วมแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้า ห้าหมื่น สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เม็ด วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกา นายกิติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยพันตำรวจเอกธวัชชัย สัตยพัฒน์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม พันตำรวจเอกชินวัฒน์ศรีสวัสดิ์ ผู้กำกับการสภ.วาปีปทุม พร้อมชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.วาปีปทุม ได้ร่วมกันจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เม็ด ยาไอซ์ ปริมาณน้ำหนัก เก้าสิบหก กรัม อาวุธปืนพกสั้นยี่ห้อ ซี แซด เก้าเจ็ด บี ขนาด จุดสี่ห้า มม จำนวนหนึ่งกระบอก เครื่องกระสุนปืน ขนาด จุดสี่ห้า มม จำนวน เก้า นัด รถยนต์เก๋งยี่ห้อเบนซ์ รุ่น ซี หนึ่งแปดศูนย์ สีขาว หมายเลขทะเบียน สาม กไก่สเสือ เจ็ดสี่เจ็ดสอง กรุงเทพมหานคร โทรศัพท์ใช้ในการติดต่อซื้อขายจำหน่ายยาบ้าจำนวน สาม เครื่อง โดยกล่าวหาว่าเสพและร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้า และยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย ร่วมกันมีและพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมือง หมู่บ้าน ทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร และไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนในท้องที่ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม จับกุมผู้ต้องหาชาวจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมของกลาง เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เม็ด ผลการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเสพติดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการดำเนินงานแผนงานด้านการบำบัดรักษายาเสพติด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเสพติดทั้ง สาม ระบบ จังหวัดมหาสารคามมีเป้าหมาย สองพันหกร้อยยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งพันหกร้อยสี่ คน คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากมาตรการหลักทั้ง สี่ ด้านแล้ว ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม ได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เปิดปฏิบัติการเชิงรุก ยุทธการมหาสารคามเมืองปลอดภัยยาเสพติด ยุทธการที่หนึ่ง สกัดกั้น สร้างโครงข่ายใยแมงมุม เพื่อสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติด เพื่อวางแนวสกัดกั้นตามแนวทางที่เป็นจุดเสี่ยง ยุทธการที่สอง Big Data ตาสับปะรด จัดทำช่องทางในการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดผ่าน ห้า ช่องทาง ดังนี้ โทรศัพท์สายด่วน หนึ่งสามแปดหก โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์สี่สาม เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามสองสาม เปิดตู้ปน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มหาสารคาม สี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เฟซบุ๊ก สอบส จังหวัดมหาสารคาม และสามารถเดินทางมาแจ้งได้ด้วยตนเอง ณ ที่ทำการปกครองจังหวัดมหาสารคาม กลุ่มงานความมั่นคง จากผลการดำเนินงาน โดยมีผู้แจ้งเบาะแส ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพฤษภาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ สองร้อยแปด เรื่องยุทธการกวาดบ้านล้างบ้าน โดยจะดำเนินการตรวจปัสสาวะข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐทุกแห่ง และปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านเป้าหมาย พร้อมทั้งจะดำเนินการโครงการหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง ด้วยสันติวิธี เพื่อเสริมสร้างความสงบปลอดภัยจากยาเสพติด ในระดับหมู่บ้านชุมชน โดยให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง และสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด ภายใต้แนวคิดหลัก ห้า ร่วม ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมรับผิดชอบ และร่วมตรวจสอบรักษาสภาพให้เกิดความยั่งยืน